เก่า
ค่ะสวัสดีค่ะ เจนเทิล Channel นะคะ วันนี้
เออเอาจะมี
มีรายการพิเศษมานะคะ น้องสาวคนสวยนะเนี่ยน้องสาวคนสวยสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อยเร็วๆ
พรค่ะ
น้องพรคนสวยนะคะ
ค่ะ
ทีม
เค
ทีมไอ
เกษตร
เกษตรสร้างไทย
เขตบ้านเหมียดเมี่ยง
ฮะ
ทีมเกษตรสร้างไทยหนองเหมือนเมี่ยง
ว้ายเกษตรสร้างไทยหนองเหมือดเมี่ยง มีหยังแน่เนาะในรถนี่มื้อนี้เอามา
ค่ะ
มีถั่วมี
ขายเอามา
มีถั่ว
แตง
ขายบ่คะเอามาส่ง
เอามาขายค่ะสดทุกวันนะคะไม่ค้างคืนค่ะ
บ่ บ่
ใครต้องการสั่งเลยนะคะ
เบ้ยสุดยอดเลยในรถนี้เราจะมาดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
มีแตงมีพริก
มันก็ท่านน่ะสุดยอด
เออแตงว่าซั่นแตงผัดอันสี่มือใส่บักพริกเนาะ
แตง
ว่าพี่แตงพี่ครับแตงแตง
แตงเอ้ย
แตง
แตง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 
<laughs> นี่คือแตง
มีแตงเล็กแตงใหญ่
อันนี้ถั่ว
แตงกัว แตงกัวบ่
แต
แตงกวาแตงร้าน
แตงกวาแตงร้าน
เออแตงกวาแตงร้านบ่แม่นแตงกัวได้คันกัวนี่บ่เกิดเลยแม่นบ่
รวมมาเลยบอกป้าหรือว่ายังไงหรือว่าเป็นลาย
ค่ะ
คุณน่ะเบิ่งแน่นะคะ
ถ้าเป็นไปได้เอาถั่วลง
เอาเช็ค
มีมันมีกี่กิโลก็คือลงเลย
ถ้าเป็นไปได้คือเอาถั่วลงก่อนว่าแตงอยู่ด้านล่างของมันเยอะ
รวมมาโลดว่าถั่วเท่าไหร่
ตัว
<laughs> ของมันเยอะ
ไม่ต้องพูดเป็นรายชื่อ
อันนี้คนรับออเดอร์
ครับผม
ค่ะเพิ่นใจดีค่ะดูแลชุมชนด้วยกัน
10 40 50 60 65 กิโลทัว
65ทั้งสั้นทั้งยาวใช่ไหม
ค่ะค่ะ
จ้า
พระเนาะ
สั้นเท่าไหร่ สั้นเท่าไหร่
สั้นมันมี30 โลเหมือนเดิม
สั้น
อ๋อเอาไป
นอกนั้น
30
ก่อน
ยาวหมด
มา
สั้นเอาไปก่อน 30
เอาสิอยู่นี่
อ่ะ
รบกวนนะคะ
อ่ะ
ตากล้อง
วางค่ะ
อันนี้มัน4หรือ5หรือว่านี่4นี่
5
มัดละจักโลเหรอคะที่รัก
5
70 ร่วมแล้วเป็น 70 ลืม
มัดละ 5 กิโลเนาะ
5
ทำมัดละ5กิโลบางแหน่บางแหน่
ก็ตำ
20
มีแต่สวยๆสดๆจาก
25
เกษตรกรมาส่งเองเนาะ
ค่ะจากมือ
ครับส่งเองครับ
โอ
เลยนะคะ
ไม่
้ย
มีนายหน้า
30
นะ
สุดยอดสุดยอดไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ครบยัง ไม่ผ่าน
เออบ่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ตัวสั่น 30
ตัวสั่น 30
คือตัวนี้มันมาต่อยอดหลังจากเราปลูกพริกไปรอบหนึ่งแล้วคือต่อยอดเป็นถั่ว
3 นี่ครบหลัก ครบ
ปลูกพริกกันนั่นบ่ค่ะ
ไม่หยุดนะคะไม่หยุด
พริกเขียวๆนั่นบ่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่
มีมาเรื่อยๆ
พริกตัวนี้ปลูกมาก่อน ตั้งแต่ปีใหม่ทีนี้เลยมาต่อยอดเป็นถั่วในแปลงพริก
ทีนี้ ครบแล้วนี่ 30 แล้ว
ถ้าใครสนใจเทคนิคติดต่อด่วนนะครับ
มีสอนเทคนิคนำ
ไม่ เอานี่เดี๋ยว
ว้าวมีสอนเทคนิคการปลูก
อันนี้นักวิชาการค่ะ
ครู
โอ้ปลูกคุณครู
มาไกลนะ
30แล้วบอก
มาไกลนะ
อีก 40 นะเง่า
เหรอคะ
มาจากขอนแก่น
40
40 ยาวทัว
ค่ะ
อันโลละ35นั่ง
อันยาเฝ้าครับ ต้องติดต่อกับ
<laughs>
มาถามเจ๊ทุ่มดิจ้า
นั้นก่อน คือออเดอร์เราต้องสั่งข้ามวันนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเอาน้ำคอยพี่
มันหอด
ครับ เพราะว่าเรา
โอ้โห
มันลื่นบ่แม่นบ่น่ะ
ต้องไปบึงกาฬอีก
จ้ะ
เพราะว่าบึงกาฬเขามี
ยาวไหมล่ะ
ใช่ค่ะเห็นปะ
ออเดอร์
เออสั่นเนี่ยเรื่อยมาครัวสั่นกันนี่เพิ่นสั่น
บอกไม่ใช่
โลละ 35
เอานี่ก่อน เอาวางไว้ก่อนครับวางไว้ก่อน
อันนี้40ป่ะ
40ยาว40ยาว40
10 25 โอ้ย
คือเรามีออเดอร์ทุกวันอยู่แล้วนะครับ
30
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
20
20แล้วบอก
จ้า
20
เอา
สังเกตนะคะเกษตรกรก็จะเก่งเรื่องตลาดอย่างนี้เอง
30
เก่งเรื่องตลาดด้วย
30แล้วใช่ไหม
เราต้องเก่งเรื่องการบริหารการตลาดด้วย
25 แล้ว
เอา
แต่ก็ยังดีนะมีผู้ช่วยมือหนึ่งนี่ผู้ช่วยมือ
30
30
หนึ่งเงิน <laughs> เฮ็ดได้ทุกอย่างอันนี้ก็ได้
เอามากเนาะ
เออ
แต่ว่าบ่มักเพราะเสียมสวยดอกว่าจังไดบ่มักเขาป่า
30 35
40ใช่ไหม
ทุกมื้อนี้หดผักกันเฮาบ่ได้หาบคือแต่เก่าเด้นาง
ไม่ค่ะง่าย
ครบยัง
40
40
จ้าครบแล้วถั่วครบแล้วบัดนี้แตง
ตัดตัวมันอีกครับ
แตงเด้อบัดนี้เด้อแตงแตงเพราะว่ามันมีคนสั่งเล็ก
คือมาไกลตั้งแต่ขอนแก่นเพราะว่าทำที่ขอนแก่นก็ทำเป็นกลุ่มมาเรื่อยๆนะครับเป็นวิทยาทาน
น้อย หนึ่งสองเป็นสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด
ประสบผลสำเร็จมาแล้วจากขอนแก่น
ใช่ที่ขอนแก่น
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ
เราทำมาเรื่อยๆก็เลยมี
มีผู้อยากได้อีกบ่ทัว
เล็กแตงเล็ก10ถุง
โอ้ไม่พอครับไม่พอ
โอ้ยแตงเล็กไม่พอ
เพราะว่าแตงเล็กมันขาด
เล็กมีกี่ถุง
มีแตงใหญ่แตงเล็กให้ได้ประมาณ 3ถุง
แล้วครับ เดี๋ยวนี้สินค้าเราเนี่ยไม่พอ
4เอาจักสองไป บึงการบ่พอเขาสิ
เพราะว่าบึงการนี้
งวดก้อนน่ะบึงการบ่ได้จ้ะ
สองลายนี่แตงนี่เขาต้อง
วันนี้มันเหลือแต่บักแตงไง
บักแตงแตงให้ได้แตงเล็กให้ได้2ถุงแตง
400 โลแต่ว่าเราทำไม่ถึง
โอ้ยมันได้เจ้าเดียวเห็น2ถุงน่ะ
ใหญ่
ได้แต่ของยายทัก
เออ
ยายทักนี่แตงสอง
เอาตัวนี้
ใหญ่หนึ่ง
เอาอย่างนี้
เอา
มันมีคนอยากได้อยู่เอาสี่เนาะ
ไงก่อนเอาไงลงก่อน
แตงเล็กสี่เอาของป้าเอาวันของป้าอ่ำ
เนี่ยแหละเอาไงลงไปก่อนมันว่าแตงน้อยอยู่ห่าง
แต่ว่าแตงใหญ่มีสวย
มา
ลำบากใจนะของไม่ครบ
ใหญ่นี่หนึ่งสอง
พันธุ์ดี
หมายความว่า
สามสี่แตงใหญ่4ถุง